หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุ
วันที่ 26 กันยายน 2567 เวลา 0 นาฬิกา 30 นาทีตำรวจสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก เชียงใหม่ โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกวินิจฉัยพินิจศักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก พันตำรวจโทสมชายหมายมั่นรองผู้กำกับป้องกันปราบปราม พันตำรวจโทอมรเทพสุขันสารวัตรป้องกัน ปราบปรามช้างเผือก 20 ร้อยตำรวจเอกอนัทปัญญาราช พร้อมสายตรวจชุดที่ 2 ออกตรวจสอบน้ำท่วมโรงพยาบาลลานนา 3 ถนนสุขเกษมบริเวณลานจอดรถโรงพยาบาลลานนา 3 เนื่องจากมีฝนตกปริมาณมากมีการระบายน้ำไม่ทันประกอบกับบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและยังอยู่ใกล้กับบททางระบายน้ำลงสู่แม่น้ำปิงซึ่งไม่สามารถระบายน้ำลงแม่น้ำปิงได้เนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำปิงมีระดับสูงจึงทำให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณถนนสุขเกษมตลอดสายรถเล็กไม่สามารถทานได้ระดับความสูงน้ำประมาณ 1 เมตร สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน